สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ได้มีกลับมาพบพี่น้องอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ พบกันอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ข้าพเจ้านำบทเรียนมาแบ่งปันเป็นชุด ชุดที่กำลังแบ่งปันหรือว่านำมาร่วมกันศึกษากับพี่น้องในช่วงนี้เป็นชุดที่มีชื่อว่าข้อคิดชีวิตประจำวัน ทำมาแล้ว 12 ตอนนะคะ ในกรณีที่พี่น้องอยากไปฟังย้อนหลังพี่น้องก็ลองเข้าไปฟังดูที่ YouTube ของคริสตจักรนะคะ www Prakittikun Church Thai หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ www.pkc-c.org นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะเข้าสู่ตอนที่ 13 ของบทเรียนชุดข้อคิดชีวิตประจำวัน แต่เราจะอธิษฐานร่วมกันก่อนนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนี้อีกครั้งหนึ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมกันศึกษาพระวจนะพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำของพระองค์นั้นให้เกิดผลเป็นที่ถวายสรรเสริญแด่พระนามยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะพี่น้องบทเรียน ชุดข้อคิดชีวิตประจำวันตอนที่ 13 วันนี้หัวข้อที่บอกว่าการไว้วางใจ การไว้วางใจนะคะสื่อความหมายของคำคำนี้ก็คือว่าเรา มอบทาง มอบภาระปัญหาของเรายกตัวอย่างว่าเราวางใจ ให้กับใครสักคนหนึ่ง สมมติว่าเรามีเรื่องราว บางเรื่องเรามอบหมายให้คนหนึ่งทำแทนเรา หรือเรา อยากให้เขาช่วยเหลือเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการเงินอะไรต่างๆนานาในชีวิตประจำวันเรื่องของเราเราต้องการให้คนอื่นช่วย เราก็ไปปรึกษาเขาคุยกับเขา แสดงว่าเรามีความเชื่อมั่นในคนคนนั้นว่าเขาจะสามารถทำให้เราได้ เขาสามารถที่ทำให้เราได้ แต่ในกรณีที่ เรามาพูดถึงในชีวิตประจำวันของเราในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน ถ้าเราวางใจพระคัมภีร์สอนให้เราวางใจในพระเจ้าก็แสดงว่าเราต้องมั่นใจว่าพระเจ้าของเรานี้เป็นพระเจ้าที่เรา นมัสการ เราต้องมั่นใจกับพระองค์เรารู้จักพระองค์เราก็เชื่อได้ว่าทุกสิ่งอย่างที่เราวางใจมอบหมายให้พระองค์ อะไรต่างๆนานาในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตเราปัญหาครอบครัวปัญหาธุรกิจการงานหรืออะไรต่างๆเราก็มีความเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยเราได้แน่นอนเราต้องมีความมั่นใจนะคะถ้าเราวางใจหมายความว่ามีความมั่นใจในพระเจ้าของเรา วันนี้ก็นำพระคัมภีร์8ตอน8ข้อมาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยข้อที่1สดุดี37ข้อ5และข้อ3และข้อ5บอกว่า จงวางใจในพระเจ้าและกระทำความดี ท่านจึงอาศัยอยู่ในแผ่นดินและชื่นบานอยู่กับความปลอดภัย จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้าวางใจในพระองค์ และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ จงวางใจในพระเจ้าและกระทำความดี ท่านจึงอาศัยอยู่ในแผ่นดินและชื่นบานอยู่กับความปลอดภัย พี่น้องที่รัก ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในพระเจ้า ถ้าเราวางใจในพระเจ้าจริงๆ พี่น้องที่รัก ในการดำเนินชีวิตสมมติว่าวันนี้เราอธิษฐานเรามีเรื่องราว เราก็อธิษฐานต่อพระเจ้า เราบอกพระเจ้า มอบเรื่องราวกับพระเจ้า ในขณะที่เรารอคอยคำตอบ หรือเรารอคอยสิ่งที่เรามีความหวังในพระเจ้านั้นนะคะ พระเจ้าก็อยากจะให้เรานี่เป็นคนที่มีความสงบเนาะ แล้วก็กระทำความดีหมายความว่าดำเนินชีวิตอย่างสม่ำเสมอ อะไรที่เราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าตรงไปตรงมาเราก็ดำเนินในทางของพระองค์ต่อไป แต่บ่อยครั้งนะคะ เราอาจจะไม่สามารถนิ่งได้ ไม่สามารถที่จะรอคอยได้ เราอาจจะกระวนกระวายนะคะ แต่พระเจ้าอยากให้เราดำเนินชีวิตโดยความสงบนิ่ง ชื่นชมยินดีในพระเจ้า พระคัมภีร์ว่าท่านจึงอาศัยอยู่ในแผ่นดิน และชื่นบานอยู่กับความปลอดภัย พี่น้องที่รัก ถ้าเราวางใจในพระเจ้าแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นเพิ่มขึ้น เราอาจจะไม่ปลอดภัย แต่พระเจ้าก็สอนเรานะคะว่า เราอยู่ในโลกนี้แผ่นดินนี้เต็มไปด้วยความโหดร้ายเต็มไปด้วยการหลอกลวง เต็มไปด้วยสารพัดสิ่ง มีสิ่งเดียวเมื่อเราวางใจในพระเจ้าแล้วเราทำความดีต่อไป และเราดำเนินชีวิต พระเจ้าจะรักษาความปลอดภัยของเรา เราจะมีความสุข เราจะมีความชื่นชมยินดี และเราจะมีความชื่นบานในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานะคะ เรามาถึงพระคัมภีร์ข้อที่2สดุดี40ข้อที่4บอกว่า คนที่วางใจในพระเจ้าก็เป็นสุข ผู้ที่ไม่ได้หันไปหาคนจองหองหรือไปหาบรรดาผู้ที่ลงเจินไปตามความเท็จ พี่น้องที่รัก ถ้าเราวางใจพระเจ้าแล้วอยากจะหนุนใจว่าให้เรานิ่ง อย่าให้ความคิดของเราแต่ละวันเปลี่ยนไป หมายความว่าแต่ละวันเมื่อเราวางใจสมมติว่าวันนี้เราวางใจกับพระเจ้า และเราก็มีความกระวนกระวาย เราก็วิ่งไปหาคนนั้นวิ่งไปหาคนนี้ไปทำสิ่งอะไรต่างๆ แล้ววันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้วันต่อไปเราก็ทำอย่างนั้น เพราะว่าบางครั้งเรื่องราวที่เรามอบให้กับพระเจ้านะคะ ก็ไม่ใช่ว่าพระองค์จะตอบเราทันทีในวันนี้นะคะ ก็แล้วแต่สถานการณ์ แต่พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราวางใจในพระเจ้านะคะ เราก็ไม่ควรหันเหความคิดเราไปทำอย่างอื่น คือนิ่งอยู่กับพระเจ้า ถ้าเราทำสิ่งเหล่านั้นได้ พระคัมภีร์บอกว่าเราก็เป็นสุข เราก็จะมีสันติสุขนะคะ จิตใจเราก็จะสงบ สันติสุขจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรารักษาใจเราไว้ และก็ให้อยู่ในความสงบ นิ่งและรอคอยพระเจ้านะคะ เรามาถึงพระคัมภีร์ข้อที่3สดุดี125ข้อ1บอกว่า บรรดาผู้ที่วางใจในพระเจ้าก็เหมือนภูเขาสิโยน ซึ่งไม่หวั่นไหวแต่ดำรงอยู่เป็นนิจบรรดาผู้ที่วางใจในพระเจ้าก็เหมือนภูเขาสิโยนซึ่งไม่หวั่นไหวแต่ดำรงอยู่เป็นนิจภูเขาสิโยนเป็นภูเขา ของพระเจ้าถ้าเราวางใจในพระเจ้าชีวิตเรา ก็ จะ ไม่หวั่นไหว คือจะสำแดงออกมาว่าเราไม่หวั่นไหว เราเชื่อมั่นในพระเจ้าว่าสิ่งที่เราวางใจในพระองค์นั้นพระองค์จะกระทำให้เราพระองค์จะมีคำตอบให้เรา เราไม่หวั่นไหว บุคคลผู้นั้นจะไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้านและดำรงชีวิตอยู่เป็นนิจนิจนิรันดร์หมายความว่าชีวิตเราก็จะดำเนินกับพระเจ้าจนถึงนาทีสุดท้ายของเรานะคะเราจะไม่สงสัยในพระเจ้าของเราเลย เรามาถึง สุภาษิตบทที่3ข้อ5ข้อ6จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่3ข้อ5ข้อ6ก็เป็นพระคัมภีร์ที่ บางคนก็ท่องได้แล้วก็คุ้นกับพระคัมภีร์ข้อนี้มาก บ่อยครั้งเราก็หนุนใจคนอื่นเนาะเวลาคนอื่นมาคุยกับเรา มีความกระวนกระวายกับปัญหาสารพัดทุกสิ่งเราก็จะใช้พระคัมภีร์นี้และหนุนใจบอกว่าอย่ากระวนกระวายอย่าวิตกกังวลแต่จงวางใจในพระเจ้าคือเวลาเราพูดนะพูดได้นะพี่น้องเราหนุนใจคนอื่นแต่สำหรับเราบางครั้งเราก็ทำไม่ได้แต่พระคัมภีร์ก็สอนเราไว้ว่าจงคำว่าจงคือคำสั่งเลยนะคะจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจ เหมือนที่เราพระคัมภีร์บอกเรารักพระเจ้ารักด้วยสุดจิตสุดใจสุดความคิดสิ้นสุดกำลังของเราวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเรา เมื่อเราวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองหมายความว่า ความรู้ของเราความคิดของเรานั้นนะคะเรา รู้แล้วว่าเราใช้ความคิดของเราใช้ปัญญาของเราใช้วิถีของเราเนี่ย คือไม่ได้ผล แต่ถ้าเราวางใจในพระเจ้าเราก็สลัด สิ่งเหล่านั้น เราไม่พึ่งพาความคิดของเรา บอกว่าจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า ในวิถีทางของเราในการดำเนินชีวิตของเรา ในแต่ละวันเราคิดจะทำอะไรพี่น้องที่รักสิ่งหนึ่งก็ พระคัมภีร์หนุนใจเราว่ายอมรับรู้พระองค์ก็คือว่าให้พระองค์เข้ามามีส่วนเราอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าคือปรึกษาพระเจ้าก่อนละ อยากให้พระองค์มามีส่วนในเส้นทางที่เราจะกระทำ อยากให้พระองค์ ให้เรามีข้อคิดให้เราเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ใช่ไหมคะเราก็ปรึกษาพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้า แล้วพระคัมภีร์ก็บอกเรานะคะว่ายอมรับรู้พระองค์อธิษฐาน ขอให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนในเรื่องราววันนี้ที่เราจะทำอธิษฐานและหลังจากที่เราอธิษฐานแล้วก็เราก็วางใจ เรามอบให้สิ่งที่เราต้องการให้พระเจ้าช่วยนั้นมอบให้กับพระเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น วิถีก็คือเส้นทางที่เราเดินในแต่ละวัน เราเดินในแต่ละวัน24ชั่วโมงต่อวันพี่น้องที่รักเราไม่ทราบว่า วันนี้ ชั่วโมงข้างหน้า1วันข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้น เส้นทางที่เราเดินบนโลกนี้ไม่ราบรื่นหรอกพี่น้องจะต้องมีอุปสรรคมีเหมือนขวากหนามมีอะไร ขลุกขลักเราเดิน ไม่ได้เราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าถ้าเราวางใจในพระเจ้าแล้วจะให้พระองค์เข้ามามีส่วนในเส้นทางที่เรากำลังเดินพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะทำให้วิถีของเราราบรื่นจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามจะมีเรื่องราวพระองค์จะชำระแก้ไขให้เราและเส้นทางที่เราจะ ราบรื่น เราจะสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตเพราะพระเจ้าจัดการทุกอย่างให้เราล่วงหน้าเพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่รู้ไม่เพียงแต่ว่า ชีวิตเราปัจจุบันนะพี่น้องพระองค์เป็นพระเจ้าที่สามารถล่วงรู้ได้ถึงอนาคตของเราถึงบั้นปลายชีวิตของเราทุกๆคนนะคะพี่น้องให้พระคัมภีร์ข้อนี้เป็นข้อคิดสำหรับเราและให้เราดำเนินชีวิตตรงตามพระวจนะพระเจ้านะคะ เรามาดูข้อที่5สดุดี82ข้อ สดุดี84ข้อ2บอกว่าข้าแต่พระเจ้าจอมโยธาบุคคลที่วางใจในพระเจ้าก็เป็นสุข ข้าแต่พระเจ้าจอมโยธา จอมโยธาพระเจ้าของเราเป็น พระเจ้าที่เป็นป้อม เป็นกำบังที่เข้มแข็งพระองค์ทรงเป็น นักรบที่ เข้มแข็งพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าจอมโยธาพระองค์ยิ่งใหญ่พระองค์มีฤทธิ์เดชพระองค์มีฤทธานุภาพสามารถที่ทำลายป้อมปราการศัตรูอะไรต่างๆวิญญาณชั่วต่างๆในชีวิตของเราพระคัมภีร์บอกว่าข้าแต่พระเจ้าจอมโยธาบุคคลที่วางใจในพระเจ้าก็เป็นสุขขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้อง อยากหนุนใจว่า ถ้าเราวางใจในพระเจ้าชีวิตเราก็จะมีความสุขชีวิตเราก็จะมีสันติสุข ให้เราคิดถึงพระเจ้าเสมอว่า ไม่ว่ามีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราพระเจ้าเป็นพระเจ้าเนืองนิดพระองค์เป็นพระเจ้าจอมโยธาพระองค์เป็นพระเจ้าที่เข้มแข็งเป็นป้อมปราการเป็นศิลามั่นคงและให้เราคิดถึง พระเจ้ายิ่งใหญ่ของเรา ถ้าเราวางใจในพระองค์ได้แล้วชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุขและสันติสุขนะคะพี่น้องค่ะก็เป็นพระคัมภีร์ที่หนุนใจเราสำหรับวันนี้ อีกพระคัมภีร์ข้อที่6สดุดี62ข้อ8บอกว่า ประชาชนเอ๋ยจงวางใจในพระองค์ตลอดเวลาจงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์พระองค์พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา ประชาชนเอ๋ย ก็เป็นคำหนุนใจ เป็นคำพูด ของพระเจ้าที่หนุนใจเรานะคะประชาชนก็คือเราเป็นประชากรของพระเจ้า พระคัมภีร์หนุนใจเราว่า จงวางใจในพระองค์ตลอดเวลาตลอดเวลาก็คือว่า ทุกวินาที ถ้าเราได้สมมติว่าเราได้มอบเรื่องราวภาระ อะไรไว้กับพระเจ้าพี่น้องเป็นธรรมชาติแหละไม่ว่าแต่พี่น้องข้าพเจ้าในแต่ละวันเราก็มีเรื่องกระวนกระวาย เรื่องสับสนคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้บางทีก็ไม่ใช่แค่ตัวเรา ครอบครัวเราการงานรับใช้พระเจ้าก็ดี พี่น้องทำธุรกิจอะไรต่างๆนานาพี่น้องเราก็มีความกระวนกระวายแล้วสับสนแต่พระคัมภีร์บอกว่า หนุนใจเราว่าเราเป็นประชากรของพระองค์วางใจในพระเจ้าตลอดเวลาหมายความว่าวันนี้อีกชั่วโมงข้างหน้าต่อไป1ชั่วโมงหลายชั่วโมงวันนี้ตลอดเวลาทุกวินาที เรามีความเชื่อมั่นในพระเจ้าของเราเราอธิษฐานเรา ทูลต่อพระองค์เรามีความมั่นใจในพระเจ้าของเราอยู่เสมอ พระคัมภีร์บอกเราอีกว่าจงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา ระบาย สมมติว่าเราได้มอบเรื่องราวเราบางเรื่องให้กับพระเจ้า ก็แน่นอนแหละพี่น้องบางครั้งเป็นมนุษย์เราก็ยังมีความสับสนเรายังมีความกระวนกระวายเรายังมีความสงสัย อะไรสารพัด แต่พระคัมภีร์บอกเราว่าจงระบายหมายความว่าบอกพระเจ้าทุกเรื่อง พี่น้อง ทราบใช่ไหมคะว่า ทุกเรื่องราวในชีวิตของเราพระเจ้ารู้หมด แม้เส้นผม กี่เส้นในศีรษะของเราพระเจ้าก็ทรงทราบ ฉะนั้นไม่มีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราความคิดของเราอะไรต่างๆในชีวิตประจำวันของเราที่พระเจ้าไม่รู้นั้นไม่มี ฉะนั้นแต่ว่าพระเจ้าก็อยากให้เราได้อธิษฐานตรงต่อพระองค์ ระบาย บอกพระเจ้าถึงความรู้สึกของเราสมมติว่าเรา มอบให้พระเจ้าเราจะมีความทุกข์กระวนกระวายเรื่องราวเข้ามาอีกเราก็บอกพระเจ้านะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะว่าแม้แต่ความคิดของเราพระเจ้าก็ทราบฉะนั้น ฝึกชีวิตนะคะฝึกชีวิตด้วยการอธิษฐาน วิงวอนเหมือนพระคัมภีร์บอกว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอพระคุณและสันติสุขในพระเจ้าจะครอบครองจิตใจของเราพี่น้องมีสิ่งเดียวที่ดีที่สุด คือจะทำให้เรานิ่งได้วางใจในพระเยซูคือการอธิษฐาน กับพระเจ้าระบายความในใจและวางใจกับพระเจ้าของเรานะคะพี่น้อง เรามาถึงพระคัมภีร์ในอิสยาห์ข้อที่7นะคะ32ข้อ อิสยาห์32ข้อที่17บอกว่าและผลของความชอบธรรมจะเป็นสันติภาพและผลของความชอบธรรมคือความสงบและการไว้วางใจเป็นนิจผลของความชอบธรรมจะเป็นสันติภาพผลของความชอบธรรมคือความสงบและความวางใจเป็นนิจพี่น้องที่รักพระคัมภีร์บอกว่า เราได้เป็นคนชอบธรรมโดยทางความเชื่อ ในโรมบทที่5ข้อ1นะ เราได้เป็นคนชอบธรรมโดยทางความเชื่อในพระเยซูเราก็มีสันติสุขเรามีความไว้วางใจในพระเจ้าของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะ หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของเราให้เราเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความชื่นชมยินดีในพระเจ้า แต่ว่าเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าแล้วก็คือว่าเราเป็นคนที่ พระเจ้าชำระเราให้เราเป็นคนบริสุทธิ์แต่ว่าอะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ล่ะว่าเราเป็นคนชอบธรรมจริงๆจริงๆก็มีหลายประเด็นในพระคัมภีร์นะคะการดำเนินชีวิตการปรับชีวิต ให้เราเป็นคนดีดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามถ้อยคำพระคำของพระเจ้าแต่ว่าหนึ่งในนั้นที่พระคัมภีร์เกี่ยวข้องกับบทเรียนเราวันนี้ก็คือว่า ความสงบ และการวางใจเป็นนิจนี่คือผลแห่งความชอบธรรมหมายความว่าการที่เรามีความสงบและวางใจเป็นนิจตลอดเวลาก็แสดงว่า ความชอบธรรมที่พระเจ้าให้เราก็จะดำรงอยู่กับเราสำแดงออกโดยที่เรามีจิตใจสงบนิ่งกับพระเจ้าและวางใจกับพระองค์ตลอดเวลา ยากนะพี่น้องก็เป็นการยากเนาะเพราะเราดำเนินชีวิตในโลกนี้ ก็เราไม่รู้จุดจบของชีวิตของเรา อีกกี่ปีอีกกี่นานที่เราจะต้องมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ตามกำหนดของพระเจ้าแหละพี่น้องแต่ยังไงก็ตามในแต่ละวันในแต่ละวันเราก็ฝึกชีวิตเราให้จิตวิญญาณของเราเติบโตในทางพระเจ้านะคะบอกว่า ผลของความชอบธรรมคือสันติภาพคือมีความสงบสุขสันติสุขและผลของความชอบธรรมก็คือความสงบและการไว้วางใจเป็นนิจ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะเป็นพระคัมภีร์ที่จะสำรวจ ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเราด้วยนะว่าชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราเป็นอย่างไรก็ให้พระคัมภีร์ข้อนี้เป็นข้อหนุนใจเรานะคะเรามาถึงข้อที่8สุดท้ายยอห์นบทที่6ข้อ47บอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าผู้ที่วางใจในเราก็มีชีวิตนิรันดร์ พระเยซูคริสต์ก็ตรัสกับเราทั้งหลายทุกคน นะคะ เป็นความ สร้างความมั่นใจให้เราอีกนะคะว่าถ้าเราวางใจในพระองค์ เราก็จะได้ชีวิตนิรันดร์อย่างพระคัมภีร์หลายตอนที่บอกว่า ถ้าเราเชื่อและวางใจในพระองค์เราก็จะได้รอด พระคัมภีร์หลายตอนก็หนุนใจเราว่า ถ้าเราวางใจในพระองค์เราก็จะได้ชีวิตนิรันดร์ และพระเยซูคริสต์ก็ตรัสว่า ถ้าเราวางใจในพระเจ้า ตลอดชีวิตของเรา ชีวิตนิรันดร์ก็เป็นของเรา พี่น้องที่รัก บางครั้งการดำเนินชีวิตของเรานะคะ พี่น้อง ให้พี่น้องให้ข้อคิดอย่างหนึ่งก็คือว่า เราอยู่ในโลกนี้เราไม่ทราบว่าเราจะอยู่นานแค่ไหน เราไม่รู้ แต่ตลอดชีวิตที่เราอยู่กับพระเจ้านี่นะคะ อยากจะให้เรามั่นคงกับพระเจ้า เชื่อมั่นในพระองค์ มีความเชื่อเริ่มแรก แต่มีความเชื่อมั่นในพระเจ้า แล้วจนถึงวินาทีสุดท้าย เราไม่หันเหไปทางอื่น เราไม่ออกไปนอกลู่นอกทางจากทางพระเจ้า พี่น้องที่รัก พระคัมภีร์บอกว่า ถ้าเราวางใจในพระเยซูคริสต์แล้ว แน่นอนชีวิตนิรันดร์เป็นของเราแน่นอน ชีวิตนิรันดร์พระองค์เป็นพระสัญญา แต่ว่าเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์นี้ก็ต่อเมื่อวันหนึ่งเมื่อเราตายไปจากโลกนี้และเราได้ไปอยู่กับพระเจ้า และเวลานั้นแหละ เรามั่นใจเลยแล้วนะคะว่าเราได้ชีวิตเนี่ย แต่เราไม่รู้ แต่ว่าการดำเนินชีวิตประจำวันนี้จะเป็นเครื่องที่ชี้แนะ และเป็นแนวทางให้เรารู้จักผ่านทางพระวจนะของพระเจ้านะคะ พี่น้องค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะจบพระวจนะพระเจ้าแต่เพียงแค่นี้นะคะ เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ขอพระเจ้าช่วยกู้เรา ฮาเลลูยา พระเจ้าพระบิดา ขอให้ถ้อยคำวันนี้ที่เราได้ร่วมกันศึกษา เป็นถ้อยคำที่จะสร้างชีวิตเสริมจิตวิญญาณข้าพระองค์ให้เติบโตกับพระเจ้าต่อไป พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าที่ทรงช่วย ถ้ามีสิ่งใดที่บกพร่อง ก็ขอให้พระเจ้าช่วย มีสิ่งใดที่ขาดเขินบกพร่องอีก ก็ขอพระเจ้าทรงหนุนนำใจ ขอพระองค์ทรงกระทำให้สำเร็จตามพระสัญญาของพระองค์ ลูกจึงอธิษฐานและขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ค่ะพี่น้องเราพบกันในตอนต่อไปนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ